Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night.
ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องชนสเตเบล Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผม เกมนี้เราก็อยู่กับ Florentino เหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็ชนเลนกับฉีด้วยนะ เกมนี้ผมว่าค่อนข้างจะเล่นยากนะครับ ก็ทีมตรงข้ามป่าเป็นชาลอตนะ แต่ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ชาลอต ขอแค่ ulti โดนนะครับผม แต่ว่าชาลอตพิ้วๆนี่ก็มีอยู่นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ามาล้านนกฉันไม่ได้ไม่ได้นะไม่ได้นะไม่ได้นะ ปาหลอกเข้าหัวลามสวนไปก่อน โอ้โห กดตีปกติไม่โดน โอ้โห ผมว่าเกมนี้แม่งเริ่มมีกลิ่นว่ะ กดตีธรรมดาไม่ค่อยจะโดนเลยเฮ้ย อะไรวะเนี่ย ผมว่าแม่งเริ่มมีกลิ่นละเกมเนี้ย ชัวร์ เราก็เล่นแบบใจเย็นนะครับ ถ้าเรารู้ว่าเรากดไม่ค่อยติดนะครับผมนั้นอย่ามาเอามังกรเล็กฉัน อย่ามาเอามังกรเล็กฉันนะครับผม ได้เนี่ยเฮ้ยได้เนี่ย flicker ไปเอาก่อนไง แล้วกลับมาเอาตัวหลังต่อแล้วโยกไปก่อน แล้วยังไง จังหวะนี้จุ๊บปั๊บจุ๊กจุ๊กไปก่อนจุ๊กเฮ้ยมันอยู่ไกลเกินนะครับผม ถ้าผมเข้าไปผมอาจจะโดน skill ได้นะ ถ้าผมโดน skill 1แล้ว skill 2ผมน่าจะตายเลยนะเนี่ย แล้ว ulti ผมมานะ จังหวะนี้ยังไง รอครับผม ให้ยุ้ยล่อมาดิ ไปไหนแล้วอ่ะ ยังอยู่ครับ ยังอยู่ ขี่ยังอยู่ครับ แล้วมันมานะครับผม แล้วก็ผมเปิดไง เปิด แล้วจังหวะนี้ผมเปิด ผมมี ulti แล้วผมสวน ยังไงครับผมแล้วได้มาหนึ่งตัวจังหวะนี้ยังไง แล้วเพื่อนอยู่ไหนครับเนี่ย ฮัลโหล ถอยก่อนครับ ถอยก่อน ดูท่าไม่ดีครับผม ดูท่าไม่ดีเราต้องถอยก่อนนะครับ แหม skill น้องยุ้ยเราน่าจะ cooldown อยู่นะ ไม่งั้นน่าจะได้นะเมื่อกี้ เสียดายนะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ดีกว่าเราไปตายนะครับผม ตายเราก็ต้องตายแรกนะ เราอย่าไปตายฟรีนะ ถ้าเราจะตายเราก็ต้องเอามันไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนดีกว่านะครับ ตอนแรกเหมือนจะมีกลิ่น แต่ตอนนี้กลิ่นเริ่มหายนะครับผม ฮัลโหล พยายามอย่าทิ้ง creep เลยนะครับ แต่ว่าเกมนี้ป่าเราค่อนข้างรู้ใจนะ รอ creep นะครับไม่ตีไปก่อนนะครับผม เพราะว่าถ้าตีไปก่อนเนี่ยถ้า offlane เงินน้อยเนี่ยก็จะเล่นลำบากนะ ฟอร์เรนเนี่ยแม่งโคตรสำคัญนะครับผมค่อนข้างจะพึ่งเงินนะ เกมตามเนี่ยมันเล่นโคตรยากนะครับ แต่จังหวะนี้เรามี2ตัวแล้วยังไงยัวบอยผมพุ่งไปแล้ว แต่ว่าก็ยังเอาไม่ได้นะครับเพราะว่าฉีอยู่ในป้อมเฮ้ยใครมาด่าผมวะเนี่ย ก็มาดิครับเอา2-1ไหวหรือเปล่าเฮ้ยแล้วมาแล้วครับด่าผมมายังไงไปเพื่อนลุย ลุยปาดอกเข้าหัวเพื่อนสวย แหม ผมกด flicker นะเมื่อกี้แต่ว่าแม่งไม่โดนไง เกือบแล้วเกือบเสียฟรีอะ กลัวมันหนีไงครับผมก็เลยจะ flicker ปาดอกเข้าหัวนะแต่ว่า ถือว่ามันโชคดีนะครับ ผมกดไม่โดนไง กูเล่นมาจะเดือนนึงนะมือถือเนี่ยกูก็ยังแบบกดไม่ได้แบบ ให้มันแบบแบบให้มันได้ดั่งใจสักทีวะ ทำไมวะฮัลโหล แล้วเพื่อนเอามังกรสวยงามครับผม ตอนนี้สกอร์8-5ก็ค่อนข้างโอเคนะครับแล้วก็เราก็ได้ object ด้วยนะ ฉี่บ้างไอ้ฉี่ skin นี้สวยนะ เฮ้ยโดนผลักมาดิครับผลักเหรอผลักเหรอ มาดิครับผม เจอหม้อต้มหน่อยเป็นไงผักเหรอ ผักอย่างนี้ต้องเจอหม้อต้มนะครับผมจะได้เปื่อย ผมก็พูดไปเรื่อยอะ ว่าไงน้องชาลอตอ๋อ ไปไหนวะกูไม่ได้อีกแล้ว ไม่ชอบเลยว่ะแม่งแบบไอ้จู้เข้าพุ่มเงี้ย skill เราจะแบบศูนย์นะครับผมเวลามันเข้าพุ่มเพราะว่ามันปิดการมองเห็นไง เราก็ไม่สามารถใช้ passive หรือ skill ได้นะครับผม เกมนี้ผมออกตัดเลือดนะ ไม่รู้คุ้มหรือเปล่านะ ทุกคนก็ดูนะครับ มีชาลอตก็ฟื้นฟูนะแล้วก็น้องฉี่นะครับผมฟื้นฟูเหมือนกันนะ แต่ใช้กับลูอี้ไม่ค่อยมีผลนะครับแต่ผมไม่ชอบตัวนี้เลยอีชาติมันขังกูแล้วโอ้โห อ้าวเจอใครวะน้า ตายกูไม่ได้อีกแล้ว ไม่เป็นไรครับ แพนด้าแบกครับผมเกมนี้ เราไม่จำเป็นต้องแบกเสมอไป เพราะจริงๆแล้วเราก็ไม่ใช่ตัวแบกนะ เราเป็น ตัวแจกที่พอจะแบกได้นะครับผม ใช่ป่าวะ กูพูดอะไรวะเนี่ย สกอร์11-12นะครับตอนนี้ค่อนข้างสวยนะ แต่ไม่รู้ว่า late game เกมจะพลิกหรือเปล่านะครับแต่ถ้าจบได้ก็ควรจะรีบจบนะ แล้วจังหวะนี้ตรงกลางบวกกันนะครับผมแล้วผมยังไงดีบอกเพื่อนตี dark ตี dark นี่เพื่อนฮัลโหลเฮ้ย เฮ้ยโอเคครับแพนด้ามาแล้ว รอนะครับผมไปเลยเปิดเลยครับ ผมสังเกตมาหลายเกมแล้ว เวลาเล่นแบบ เกมนำนะแต่ว่าไม่ค่อยเอา object กันนะครับผม ไม่ค่อยตี dark กันนะผมไม่เข้าใจว่า8 นาทีทำไมมันถึงไม่ตีกัน คือแบบว่าเกมนำหมายถึงว่า ป้อมเราก็ได้เปรียบนะจนไปถึงแบบป้อมเกือบชั้นในนะเหลือป้อมเดียว แล้วเราไปเล่นออนอยู่ตรงนั้นเราก็ทำอะไรไม่ได้ครับแทนที่เราจะมาตีดงตี dark จะได้แบบเล่นง่ายๆก็ ไม่ตีอ่ะผมก็ไม่เข้าใจแล้วก็ไปแตกนะครับผมแล้วจังหวะนี้คาเฟ่ไม่น่ารอดนะครับ เฮ้ยโอ้โหแม่งเก็บดอกพลาดเกือบแล้วแต่ยังรอดมาได้นะครับหรือเปล่าวะเนี่ย คางดำเหรอ เฮ้ยคางไม่ดำแต่หน้ามึงดำอ่ะฮัลโหล โอ้โห ขึ้นเลยกูขึ้นเลยแม่งขึ้นเลยช็อตนี้ และกูฆ่ามันไม่ได้ด้วยไง เงินกู 7,000 เงินมัน 5,000 กูโดนเงิน 5,000 ฆ่าเฮ้ย เดี๋ยวแม่งเจอเดี๋ยวให้มันไปก่อนนะครับผม เราต้องเล่นทีเผลอนะไอตัวนั้นนะ อันนี้เจอหน้าใครไม่รู้ผมแปะอันติไปก่อนครับผมดอกกูอยู่ไหนวะ อ้าวไปไหนแล้ววะออกมันกลับบ้าน แล้วแม่งขังกูอีกแล้วไง อย่าโอ้โหก็ตามกูจังเลย ไปทำบนดีกว่าครับ เพราะว่าเลือดไม่พร้อมนะตอนนี้ เดี๋ยวลูอี้แม่งวางบอกกลับบ้านอีกฆ่ากันไม่ได้แล้วเราจะตายแทนนะ save ได้ก็ save นะครับ ตอนนี้พร้อมบวกครับผมของเต็มแล้วฮัลโหล เดี๋ยวเราไล่บนไปก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ก๊อตจะเกิดแล้วนะ skill หมดแต่มันเข้าไม่ได้อะเพื่อนต้องขอโทษทีวะ ฮัลโหล มันเยอะเกินวะ skill มันหมด แต่ว่า flicker ไปเอาเลยแบบเซอร์ไพรส์ครับผม จังหวะนี้ยังไงเฮ้ยยังจะมาปาดอกไม่โดนครับผมจะกดดาบไปก่อนกัดตาย ใครครับฉี โอ้กูหนืดอะไรวะเนี่ยโอเคครับได้อยู่นะครับผมทีมตรงข้ามหายสี่แล้วมันจะขังกูอีกแล้วไง แม่ไอ้นี่มันเจอหน้าไม่ได้แล้วมันจะขังกูอย่างเดียวเลยเฮ้ย ลาบูบูของเขา อิชากันลาบูบูของเขาเดี๋ยว เจอพุ่งเดี๋ยว โอเคตอนนี้เราโซนให้เพื่อนก่อนนะครับผมกันนะไม่ให้ทีมตรงข้ามเดินมานะครับรอไว้ เพราะว่าทีมเราเปิด dark นะ ก๊อตนะครับผมไม่ใช่ dark หรือ15 นาทีเขาเรียกก๊อตนะ แต่เราก็ใช้สับกันง่ายๆนะครับผมโอเคครับเราได้ เอามันมาอีกแล้วมันโอ้โหแมง มันไส้ตีไปก่อนตีไม่เข้าแต่ตีไปก่อน กูจะตายเอาด้วยไงประเด็นนะ ตีเขาแต่เราจะตาย เยี่ยมมาก เยี่ยมเลย กูว่ากูต้องซื้อเกาะเกิดแล้วขายอะไรดีวะ ขายสะท้อนแล้วกันนะครับผมเพราะว่าทีมตรงข้ามไม่มีตัว true damage นะ เกาะสะท้อนแล้วกัน เดี๋ยวเราต้องทำมุมรอก่อนนะครับผมมุมนี้ผมว่าต้องมีคนต้องเป็นอะไรต้องมีคนเดินมาเนี่ยแต่ว่าเพื่อนกูมาแล้วไม่ใช่มุมนี้ละว่าไม่ใช่มุมที่ดีแล้ว อุตส่าห์จะเนียนซะหน่อย ไปเลยเพื่อนลุยเดี๋ยวดันกลางไปให้ ไปครับผม เรามีเกาะเกิดนะครับเราไม่กลัวนะเราเซตเคียวไว้แล้วนะครับ จังหวะนี้เราผมเปิดไปแล้วครับโดนใครไม่รู้ครับผม โอ้โหโอ้โหจังหวะนี้นัวนัวแล้วดอกกูอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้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 โห แม่งกูโดนไอ้นี่อีกแล้ว โอ้ มันเป็นอะไรกับผมวะ ไอ้ลาบูบูเนี่ย โอ้โห ไม่ไหวว่ะ ต้องรอเพื่อนนะครับผม นี่เลยดีกว่าเจาะเกาะแม่งเลย ต่อไปเดี๋ยวเซตเป็นลูกแก้วนะครับผม ซื้อลูกแก้วเสร็จปุ๊บเปลี่ยนเป็นเคียวครับฮัลโหล ตอนนี้ทีมตรงข้ามหาย3นะครับแล้วผมมาแล้วจังหวะนี้ มาไงยังไงครับชาร์ลอต ตีล่างก่อนดีกว่าเอา3ทางครับผม ตีไปไอ้เหี้ยแล้วอันติไม่ถึงด้วยงานเข้าแล้ว โดนยก flicker อย่าเหี้ย flicker ไม่โดนด้วยงานเข้าแล้วกูพลอยไปแล้วไปแล้วจ้า โอ้โหไอ้เหี้ยว่าวแม่งทุกช็อตโอ้โห ไอ้เหี้ยแม่งว่าวทุกช็อตเลยฮัลโหล โอ้โหหนืดดิกูเข้ามาทำไมวะเนี่ย ตายแล้วใหญ่ โอ้โอ้โอ้ถอยก่อนนะครับโอเคครับจบครับผมแม่ง เกมนี้เป็นเกมที่ ทรมานมากนะสำหรับผมนะ เพราะว่า ไม่ได้เล่นมา3 วัน 4 วันนะครับผม ติ๋มไปเลยทีนี้โอ้โห จะเข้ามือกี่โมงอะทีนี้ มึงเอา MVP ไปครับ Your boy Your boy Your boy Panda มึงเอา MVP ไปเลยโหลกูให้มึงไปเลยเต็มที่ โอ้เกมนี้ เจอแม่งแต่ไอ้คางดำอะไอ้เลเวลคางดำอะแม่ง เจอหน้าไม่ได้แม่งโยนใส่แต่ผมเลย ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์1ติดตามและไม่ลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกันด้วยนะครับผม สำหรับวาจาใดไม่สุภาพต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับรักทุกคนนะครับผม จุ๊บจุ๊บ